ครับ สบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเวิ่นอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาก่นมันอีกคือเก่า เนี่ย มื้อนี้ก็แดดฮ้อนแต่เช้าคือเก่า โอ้ย ไคแน่แต่ว่ามันเฮาก่นง่ายพี่น้อง แบบนี้อยากได้จัก 10 สวนแหล้ว คันมันก่นง่ายแนวนี้เว้ย มื้อนี้ก่นแล่นเลยมื้อนี้ หัวก็ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย นี่ เพิ่นก่นแป๊บเดียว ก่อน
โอ้ มันง่าย ได้กินน้ำเย็นติ
โอ้ย มันก่นง่ายคักพี่น้องเอ้ย ขนาดนี้ได้ 10 สวน ก่นเบิดปีว่าซั่น ฮ้อนก็ไคแน่จังซี่วะ เนี่ย โอ้ย หัวมัน หัวมัน บ่อนง่ายก็ง่ายพี่น้อง บ่อนยากก็เจ้าจังฮ้องจังไห้ แถมอากาศก็ฮ้อนอีกบัดนี้ ขนาดนี้มันก็ก่นแล่นแล้วนี่ ดึกใส่หม่องมันยากแล้วจนลูกก็สิหย่อน หักกะพูดขาดนำมันเด้อนี่ก็ได้ นี่หัวมันเฮาก็ หม่องก่นง่าย หัวก็ใหญ่คักพี่น้อง ขนาดลำน้อยๆ เด้นี่ เบิ่งหัว ใช้ได้เลยตอนนี้ เบิ่งนี่พี่น้อง ก่นแป๊บเดียว โอ้ย มัน หัวมัน พี่น้องเบิ่งเด้อ อุ้ย ขนาดนี้ได้ 10 สวนพุ้นเลยพี่น้องเอ้ย เอามันก่นง่าย <laughs> ติ๊กมองก่นยากก็จะมองยังไง จะสิลมเป็นแรงแดดแต่ก็ดอกพี่น้องเบิ่ง นี่คือมันเป็นบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง แต่ว่าโอ้ย ฮ้อนตอนนี้ บ้านเพิ่นอากาศฮ้อนแฮงตอนนี้ เบิ่งหัวมันเฮา โอ้ย ใหญ่คักพี่น้องแถวนี้ แป๊บเดียวเบิ่งพุ้น เห็นบ่ ก่นก็แป๊บเดียวเต็มเลย พุ้น ก่นบ่ฮอดชั่วโมงครับพี่น้อง ครึ่งรถแล้ว บ่มันง่าย แล้วก็หัวก็ใหญ่คักพี่น้องแถวนี้ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สิทั้งช่องบ่าวเวิ่นชีวิตคนบ้านนอกคนชนบทพี่น้องนี่ล่ะ มื้อนี้มาก่นมันอีกคือเก่า เหือเฮาก็เริ่มย่อยแล้วพี่น้อง <laughs> พุ้น หอบลูกผูกหมามา เอ้ย ก่อนเขาตีรถนะ พุ้น ทั้งหมาทั้งแบ้พี่น้อง หอบมาก่นมัน เอามันเบิ่ง เฮ็ดมันเบิ่งหมดปีนี่พี่น้อง ถือว่าสวนเฮาก็หอมเลยละ เบิ่งสวนบ่กว้างๆ พี่น้อง ปู๊น เห็นบ่ แล้วมาทางหลังอีก ตอนนี้ทางหลัง ทางหลังพี่น้อง ปู๊น ยังบ่แล้วง่ายพี่น้อง แต่ก็อาจสิบ่โดนปานใดดอก เบิ่งหัวมัน เฮ้ย สะออนหัวมันพี่น้องแถวนี้ โอ้โห งามคักพี่น้อง ปลูกธรรมชาตินี่ บ่ได้ใส่พริกใส่ปุ๋ยหยังเลย ปลูกธรรมชาติ ปลูกปะ เสียแต่หญ้าอย่างเดียวพี่น้อง โอ้ย ก่นง่ายแล้วนี่มันก็คักอยู่แล้ว หัวมันก็ได้พี่น้อง โอ้ย จังซี่มันก็จะได้ 10 สวน 20 สวนพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ไอ้เรามาขุดเอาอะ แถมอากาศก็ฮ้อนนี่พอ อันนี้ก็สิบ่เสียแอวไปได้ดอกว่า หัวก็ใหญ่คักพี่น้อง ก่นก็ง่าย หัวก็ใหญ่ บ่อนง่ายก็ง่ายพี่น้องเอ้ย บ่อนยากก็จนขุดเอา เบิ่งนี่พี่น้อง อุ้ย เบิ่งหัวมันเฮา ป๊อ เบิ่งหัวมันพี่น้องแถวนี้ เบิ่งหัวมันนี่ มีพ่อเพิ่นมาซอย
2 ชั่วโมง
เฮ็ดเวียก 2 ชั่วโมงเต็มรถพี่น้องมื้อนี้
หาใช้ได้
อุ้ย มันเข้าอยู่ มันง่ายนะนี่ ได้ 10 สวนก็ได้อยู่ดอกนี่ นี่ก่นไปเบิ่งเดียวนี่พี่น้อง เกี่ยวกับมัน บ่อนยากก็ยากพี่น้อง บ่อนง่ายก็ง่าย
ประมาณ 20 คูณ 20 เนาะ
นี่ไกลหนึ่งพี่น้อง
20 คูณ 20 ฮอดบ่
ป๊า เต็มรถเลย แป๊บเดียวพี่น้อง ก่นมัน 2 ชั่วโมง มาเที่ยวชมหมู่บ้านต่างๆ คนละทีปเลยพี่น้องเอ้ย หม่องมันล่มเนี่ยอันตรายเพิ่น เบิ่งทางนั้น โอ้ย ยังคิดงออยู่พุ่น ทางมันล่มนี่ หัวใหญ่แต่ว่าก็มาก่นยากเลย เบิ่งหัวมันเฮา ป๊อย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ตาสะออนพุ่น ได้แนวนี้ สองสวนบักใหญ่ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดหลายดอก นี่ลำมันก็ได้ เก็บเมือนำพี่น้อง เสียดายนี่ เอาเมือบ่เบิดนี่ เบิ่งลำนี่แหละ ลำมันก็ได้พี่น้อง บ่ได้ใหญ่ แต่เบิ่งหัว บ่ต้องไปสนใจเรื่องลำดอก เรื่องหัว เบิ่งหัวมันนี่พี่น้อง หายห่วงเลยตอนนี้ ก่นง่ายเกินมื้อนี้ 2 ชั่วโมงเต็มรถ <laughs> ทั้งง่ายทั้งหัวใหญ่เนาะนี่ อุ้ย อยากได้จัก 10 สวนนี่เด้ เฮ็ดเบิดปีนี่ก็ได้พี่น้อง ก็จังซี่ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อน กลับบ้านบัดนี้ 2 ชั่วโมงเท่านั้นพี่น้อง อุ้ย จังง่าย หัวมันก็ใหญ่พี่น้อง สบาย แป๊บเดียวเต็มรถ หอบทั้งหมาทั้งแบ้มานำบางคน นอนกองกัน <laughs> กลับบ้านก่อนพี่น้อง มื้อนี้พ่อเพิ่นมาฟันซอยแป๊บเดียว เพิ่นบ่ได้เวียก ตะเว็นก็ถือว่ายังบ่แดดกล้าปานใด กลับบ้านก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิกลับบ้านแล้ว เบิ่งรถไถเฮา อุ้ย สู้ชีวิตพี่น้อง ขาดค่า <laughs> อันกลุ่มๆ เลย เดี๋ยวยู้รถก่อน
พุ้นเป็นหม่องนะ หม่องนั่นนะ มอม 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 มอม
โอ้ รถไถสู้ชีวิตเนาะพี่น้อง เวลาคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อน พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า กลับบ้านก่อน สบายดี